ทีนี้จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆการทำกระจกนะครับ ก่ออิฐสำหรับทำช่องกระจกตัวนี้ ความกว้าง 6 เมตร ทางเจ้าของบ้านจะเอากระจก2ช่องนะครับ กระจกนี่อยู่ที่ระยะ1เมตร60นะครับแล้วก็ทำไว้ที่1เมตร80เผื่อเสาเอ็นสองข้าง ข้างละ10 เซน อันนี้คือทับหลังนะครับเราทำไว้แล้วคือเราจะห้อยเหล็กข้างบนไว้ เพื่อยึดความแข็งแรง ครับ ทับหลังเสาเอ็นก็จะประมาณนี้ เวลาใส่กระจกไปก็จะสามารถเจาะยึดแข็งแรง ถ้าบ้านไม่มีเสาเอ็นไม่มีทับหลังมันก็จะหักโค่นได้นะครับ นี้เราทำเสาเอ็นมาแล้วก็เหลือจะทำทับหลัง ครับประมาณนี้ นี่คือเทคนิคง่ายๆของการทำ กระจกนะครับ สำหรับติดตั้งกระจก นี่ เดี๋ยวเวลาจะฉาบเราก็มาจับเสียมฉาบแล้วก็ค่อยเอากระจกมาใส่ โอเคนะครับวันนี้ขอจบคลิป เทคนิค สำหรับการ ทำช่อง สำหรับไว้ใส่กระจกไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับช่วยฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ